สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว รองเท้าพี่ปุ้ยพรชัย รุ่น PK5 นะครับ นี่ครับ จะมารีวิว ว่าเป็นยังไง หลังจากที่ผมได้ลองใส่เตะดูแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดกัน คร่าวๆเท่าที่เห็นนะครับ เปิดกล่องมา นี่นะครับ อันดับแรกเลย เชือกรองเท้าครับ ให้มา3สี 3สี และที่สำคัญครับ หัวหมุดเนี่ย เป็นสีทองนะครับ นี่ครับ เป็นสีทองนะ แล้วก็ เนี่ยตาม ขอบตะเข็บนี้เป็นสีทองนะครับ ทั้งสองข้าง ทั้งสองด้าน แล้วก็มีรูปพี่ปุ้ยนะครับ รูปพี่ปุ้ยนี้เป็นด้ายเย็บนะครับ ด้ายเย็บนะ ไม่ใช่สกรีนนะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีหูดึงด้านหลัง ส่วนด้านในครับ นี่ครับ จะเป็น รูปตะกร้อ แล้วก็ เขียนคำว่าเขาแก้วนะครับ คือนามสกุลของพี่ปุ้ยนะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นของพี่ปุ้ยโดยตรงครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ พื้นด้านล่างครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ผมลองใส่ดูแล้วครับ ผมลองใส่เตะตะกร้อดูวันหนึ่งละ ไม่ใช่คู่นี้นะครับ อีกคู่หนึ่ง คู่นี้ยังไม่เคยใส่นะครับ เพราะว่าจะเก็บแล้วครับ เพราะว่าได้ไปขอลายเซ็นพี่ปุ้ยมาด้วย อวดหน่อย อวดหน่อย แล้วก็มีอะไรครับ มีข้อมูลการใช้ด้วย มีนี่ครับ เขียนวันเกิดพี่ปุ้ยครับ พี่ปุ้ยเกิดวันที่ 10 สิงหา 2524 ภูมิลำเนาขอนแก่น น้ำหนัก 75 สูง 178 เบอร์รองเท้า 42 ถนัดซ้าย ตำแหน่งตัวทำ ใส่เสื้อหมายเลข 5 อ๋อ บอกประวัติพี่ปุ้ยครับ มีหนังสือสมุดเล่มเล็กๆ หนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยครับ บอกประวัติพี่ปุ้ยในนี้ครับ อ๋อ เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ผมลองใส่ดูแล้วนะครับ ก็ ตัวผ้าใบเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรองเท้านันยางทั่วไป ที่เราเคยใส่นะครับ แต่ทีเนี้ยผม ความรู้สึกของผมเองนะ เอาความรู้สึกของผมเองนะ ผมว่าหัวตรงเนี้ยมันหนาขึ้น หัวตรงเนี้ยหนาขึ้นหน่อย เนี่ยคือแบบมีความรู้สึกได้เลยครับดูกันใกล้ๆครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันหนา กว่านันยางปกตินิดหน่อยนะครับ แล้วก็พื้นมีความรู้สึกว่าหนากว่านิดหน่อยเหมือนกันครับ ดูครับผมบีบเนี่ย แข็งนะ เนี่ยดูครับนี่ผมบีบเลยนะ เนี่ยผมบีบเลยนะเนี่ยดูครับ มีความแข็งนิดหน่อยนะครับแข็งกว่านันยางทั่วไปนิดหน่อยนะครับ นี่แหละครับก็ประมาณนี้ลองตอนนี้เหมือนมีขายใน Lazada แล้วนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ผมเห็น มีคนขายราคาถึง 1,200 มีคนซื้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ